ดีค่ะ มาเจอกันกับแก้วนะคะ มาให้แนวทางอีกแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP นะคะ เมื่อวานได้ประมาณนี้นะทุกคนดูเองเด้อ กิจได้วิน 63 พิเศษ นี่เลยนะคะ เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็นอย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 วิน 06 นะคะ แล้วก็เจาะเอ้ยแล้วก็ไม่ใช่วิน 06 แล้วก็ ฟัน 0 นะคะ ก็ได้ 06 ที่เราบอกว่า 03 0 9 1 0 1 4 1 7 เนาะถ้าใครเล่นนะคะ แล้วก็ VIP มา 05 เน้นๆ แล้วก็มาวิน 03 แล้วก็มา 0 นะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นี่นี่ ดูเองก็ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็กลับไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะ เราลงให้ทุกวันเลยนะคะ ไปรอบต่อไปกันเลย ไปฟัน1รอง5นะคะ จับไปเลย ซื้อ 07 อย่าลืม 01 นะ 23 20 45 21 อย่าลืม 27 นะคะ 04 34 14 06 อย่าลืม 09 จริงๆอ่ะ ไม่เคยมีบ่าให้อย่างให้ดาวอ่ะให้ 19 ออก 16 เอาแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะว่าต้องกลับไว้บ้างนะกันไว้บ้างนะทุกคนกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวเองนะคะเนี่ยแค่นี้ไม่ได้ว่า ให้6แล้วจะเป็น9อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ4 6 8เด่นนะคะ นี่นะคะแค่นี้เลย เน้นอะไรดีล่ะ ฝนจะตกอีกแล้ว 21ต้องซื้อ27นะกันไว้สักนิดนึงก็ยังดีนะคะแบบ ไม่รู้อ่ะ มันชอบมานะทุกคน จะเป็นลมเหมือนดาวเมื่อเช้าอ่ะ นี่นะคะดาวเอ้ยไม่ได้ดิ4นอยกิจพี่ปกติ VIP จะเล่าให้ฟังถ้าใครเล่นแค่1กับ5นะคะ10 14 17 51 54 58 10 14 17 51 54 58นะคะ แต่อันนี้คือ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเจาะ4หน่อยเลยนะคะคิดว่าจะมาจะเจาะวินอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เด่น4 6 8 4 6 8ไม่เจาะ เอาแค่นี้ค่ะเพราะว่าแค่นี้ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วนะทุกคนประมาณนี้นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะปากกาเหลืองๆนี้ก็คือเน้นแล้วนะคะเน้นแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ